White Balance คืออะไร และเราจะตั้งค่า White Balance ในการถ่ายภาพยังไง เรามาเรียนรู้พื้นฐานเรื่องนี้ไปพร้อมกัน คนที่เริ่มต้นถ่ายภาพต้องอยากรู้คำตอบแน่นอนว่า White Balance สำคัญกับการถ่ายภาพมากแค่ไหน แล้วจะเอาไปใช้ได้ยังไงบ้าง ในคลิปนี้เรามาเริ่มต้นพื้นฐานของ White Balance ตั้งแต่แรกกันเพื่อให้เราสามารถถ่ายภาพออกมาได้อย่างที่เราต้องการ White Balance หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าสมดุลแสงสีขาว ซึ่งมีทั้งในกล้องถ่ายภาพไปจนถึงกล้องสมาร์ทโฟนในโหมดโปร ที่สามารถให้เราตั้งค่า White Balance เพื่อควบคุมอุณหภูมิสีของแสงได้ ทั้งที่ก็มี Auto White Balance ให้ใช้กันแบบง่ายๆอยู่แล้ว แต่ทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่อง White Balance กันด้วยล่ะ เราพบว่า 99.99% นักถ่ายภาพมือใหม่ทุกคนต้องเจอปัญหาถ่ายภาพมาสีเพี้ยนกันอยู่เสมอ อมฟ้าบ้าง อมเหลืองบ้าง ไม่ก็ติดโทนเขียวหรือติดโทนม่วง ทั้งนี้เป็นเพราะแสงธรรมชาติในช่วงเวลาที่ต่างกัน จะให้อุณหภูมิสีของแสงที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแสงช่วงเช้า กลางวัน ช่วงเย็น แสงในช่วงเมฆครึ้ม แสงที่ผ่านชายคาบ้านหรืออาคาร ซึ่งจะส่งผลต่อโทนสีของภาพทั้งสิ้น รวมไปถึงในส่วนของแสงประดิษฐ์ทั้งหลาย อย่างหลอดไฟทังสเตน หลอดฟลูออเรสเซนต์ ไฟ LED และแสงแฟลช ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงเหล่านี้ให้อุณหภูมิสีของแสงที่แตกต่างกันทั้งสิ้น การเลือกใช้ White Balance ที่เหมาะสมกับแสงนั้นๆ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อไม่ให้สีของภาพผิดเพี้ยนนั่นเอง การสละเวลาเรียนรู้และทำความเข้าใจการทำงานของ White Balance จะช่วยทำให้เราได้ภาพที่มีสีสันถูกต้อง ไม่อมฟ้าอมเหลืองอมเขียวหรืออมม่วง โดยเราสามารถปรับอุณหภูมิสีให้เหมาะสมกับสภาพแสง เพื่อทำให้สีขาวในภาพเป็นสีขาวจริง ไม่อมสีใดๆ และเมื่อสีขาวในภาพเป็นสีขาวจริงไม่เพี้ยน สีอื่นในภาพก็จะไม่เพี้ยนด้วยเช่นกัน หากเราเข้าใจ White Balance เป็นอย่างดี นอกจากเราจะทำให้ภาพมีโทนสีได้อย่างถูกต้อง เรายังสามารถเล่นกับ White Balance เพื่อให้โทนสีของภาพเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นก็ได้ โดยไม่สนใจความถูกต้องของสีสัน เพื่อเข้าสู่การถ่ายภาพเชิงศิลปะ ด้วยมุมมองและไอเดียที่ไม่มีขีดจำกัดของตัวเรา เราจะขอแบ่งการทำงานของ White Balance ออกเป็น 4 ระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะภาพที่ถ่ายในแต่ละประเภท ไล่ตามลำดับทักษะในการถ่ายภาพจากขั้นเริ่มต้นใช้งานแบบง่ายๆ จนถึงขั้นที่ต้องใช้ทักษะความเข้าใจขั้นสูงในการปรับตั้งค่า และจุดเด่นจุดด้อยแต่ละระบบตามนี้ 1. Auto White Balance หรือระบบปรับสมดุลสีขาวอัตโนมัติ หลักการทำงานก็คือระบบนี้จะตรวจวัดอุณหภูมิสีของแสงในภาพนั้นๆ โดยการวิเคราะห์จากสีขาวในภาพไม่ว่าสีขาวนั้นจะอมฟ้าหรืออมเหลือง จากนั้นกล้องจะเอาค่าที่ได้ไปประมวลผลและปรับแก้ด้วยการปรับอุณหภูมิสีของภาพให้เหมาะกับอุณหภูมิสีของแสงที่เราใช้ถ่ายภาพทำให้สีขาวที่อมฟ้าหรืออมเหลืองนั้นก็จะกลับมาเป็นสีขาวจริง ด้วยการพัฒนาของกล้องดิจิตอลในปัจจุบันที่ทำให้ระบบ Auto White Balance นี้มีความเที่ยงตรงดีขึ้นกว่าในอดีตมาก แต่คำว่าดีขึ้นนี้ก็ยังไม่ใช่เที่ยงตรงที่สุดนะ และก็ยังมี Auto White Balance ในกล้องรุ่นใหม่ๆ บางรุ่นก็มีให้เลือกอีกว่าเป็น Auto White Balance Keep White คือระบบปรับสมดุลสีขาวอัตโนมัติจะพยายามปรับสีขาวให้ใกล้เคียงขาวจริงที่สุด หรือเป็น Auto White Balance Keep Warm คือระบบปรับสมดุลสีขาวอัตโนมัติจะพยายามปรับสีขาวให้ออกโทนอุ่นๆ ลองดูว่าในกล้องเรามีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเมื่อเราเข้าใจหลักการของ White Balance เราก็ไม่ได้ใช้ระบบนี้อยู่ดี ข้อดีของ Auto White Balance คือสามารถใช้งานกับสภาพแสงได้หลากหลาย สะดวกรวดเร็วคล่องตัว เพราะไม่ต้องเสียเวลาปรับเปลี่ยน White Balance บ่อยๆ ตามแหล่งกำเนิดแสงที่เปลี่ยนไป หากเป็นการเดินถ่ายเที่ยวเล่นเราก็สามารถตั้งค่าให้เป็นระบบ White Balance หลักได้เลยข้อด้อยของ Auto White Balance คือยังมีข้อจำกัดกับแสงจากหลอดไฟแบบ LED ที่ระบบยังไม่สามารถปรับอุณหภูมิสีให้ใกล้เคียงสีขาวที่สุดได้ และมีปัญหากับวัตถุที่มีโทนสีแตกต่างกันมากๆ บางครั้งในสภาพแสงเดียวกันถ่ายจากจุดเดียวกัน แค่เปลี่ยนวัตถุที่มีสีต่างกัน ระบบก็อาจเปลี่ยนอุณหภูมิสีไปเลยซึ่งจะทำให้โทนสีต่างจากภาพก่อนหน้าที่ถ่ายจากจุดเดียวกัน ที่เรามักเรียกกันว่า White Balance ดิ้นไปมานั่นเอง 2. Factory Preset หรือระบบเลือกอุณหภูมิสีตามสัญลักษณ์ของชนิดแหล่งกำเนิดแสง โดยค่ามาตรฐานที่ตายตัวของแต่ละค่ายกล้อง ระบบนี้จะแสดงสัญลักษณ์เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย เช่น รูปดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ชายคาบ้าน หลอดไฟ หลอดฟลูออเรสเซนต์และรูปสายฟ้าที่หมายถึงแสงแฟลช หลักการใช้งานก็ง่ายๆ คือเราถ่ายภาพอยู่ภายใต้แหล่งกำเนิดแสงแบบไหนก็เลือกตามสัญลักษณ์นั้น กล้องจะปรับอุณหภูมิสีในการประมวลผลของกล้องให้ตรงกับแหล่งกำเนิดแสงนั้นๆ ให้ภาพมีสีสันถูกต้อง เป็น White Balance แบบใช้ค่าตายตัวที่ตั้งมาจากโรงงาน ซึ่งแต่ละค่ายอาจกำหนดไว้แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เรามาดูว่าสัญลักษณ์ต่างๆ มีอะไรกันบ้าง Daylight แสดงด้วยรูปดวงอาทิตย์ ใช้ถ่ายภาพด้วยแสงธรรมชาติในเวลากลางวัน กล้องจะปรับอุณหภูมิสีไว้ที่ประมาณ 5,500 ถึง 5,600 เคลวินตามแต่ละค่ายกล้องกำหนดมาซึ่งเป็นอุณหภูมิสีของแสงอาทิตย์ในช่วงกลางวัน Cloudy แสดงด้วยรูปก้อนเมฆซึ่งใช้ถ่ายภาพในวันที่มีเมฆมากที่มักจะทำให้ภาพมีสีอมฟ้าจางๆ กล้องจะปรับภาพให้มีสีอุ่นขึ้น จึงไม่อมฟ้า สีสันโดยรวมก็จะดูสดใสขึ้น กล้องจะปรับอุณหภูมิสีไว้ที่ประมาณ 6,000 เคลวิน เฉดแสดงด้วยรูปชายคาบ้านเหมาะกับแสงที่อยู่ในเงาชายคาบ้าน หรือในอาคารใกล้หน้าต่าง ซึ่งเป็นแสงที่มีอุณหภูมิสีอมฟ้าค่อนข้างมากเสมอ การปรับไว้ที่รูปชายคาบ้าน ภาพจะมีสีอุ่นขึ้น ให้สีสดใสขึ้น โดยกล้องจะปรับอุณหภูมิสีไว้ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 เคลวิน ทังสเตนหรืออินแคนเดสเซนต์แสดงด้วยรูปหลอดไฟกลมออกแบบให้ใช้กับแสงจากหลอดไส้แบบทังสเตนเพื่อให้ได้สีที่ถูกต้องไม่อมเหลืองโดยกล้องจะปรับอุณหภูมิสีไว้ที่ประมาณ 3,200 ถึง 3,400 เคลวิน ฟลูออเรสเซนต์แสดงด้วยรูปหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบยาวออกแบบให้ใช้กับแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เราชอบเรียกกันติดปากว่าหลอดนีออน เพื่อให้ภาพที่ออกมาไม่อมเขียว หรืออมฟ้า กล้องในปัจจุบันจะมีให้เลือกปรับย่อยตามชนิดหลอดได้อีก 2-3 แบบคือ Daylight Warm White และ Cool White โดยกล้องจะปรับอุณหภูมิสีที่รองรับหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั้ง 3 แบบนี้อยู่ที่ประมาณ 4,200 ถึง 7,000 เคลวิน แฟลชแสดงด้วยรูปสายฟ้าออกแบบมาสำหรับให้ใช้งานกับแสงแฟลชโดยเฉพาะ เพื่อให้สีทุกสีในภาพเที่ยงตรง กล้องจะปรับอุณหภูมิสีไว้ที่ประมาณ 5,500 เคลวิน ถ้าเปิดแฟลชในขณะที่ใช้โหมดการถ่ายภาพแบบออโต้ไม่ต้องปรับอะไร แต่ถ้าใช้โหมดถ่ายภาพกึ่งออโต้หรือโหมด manual ควรปรับ white balance เป็นแฟลชด้วยทุกครั้งเพื่อให้สีในภาพออกมาตรงโดยเฉพาะเมื่อถ่ายภาพบุคคลสีผิวจะได้ไม่ผิดเพี้ยน Underwater แสดงด้วยรูปปลาในน้ำออกแบบมาสำหรับใช้ในการถ่ายภาพใต้น้ำโดยเฉพาะ เพื่อให้ระบบตั้งค่าเองตามแสงธรรมชาติ และให้สีเพี้ยนน้อยที่สุด พร้อมทั้งช่วยดึงสีสันต่างๆตามธรรมชาติกลับมาอีกด้วย ข้อดีของ White Balance Factory Preset ใช้สะดวกใช้ง่ายเลือกได้ตามแหล่งกำเนิดแสง ข้อด้อยของ White Balance Factory Preset ค่าอุณหภูมิสีถูกกำหนดมาตายตัว ดังนั้นจะต้องอยู่ในแสงที่ไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย และไม่ควรอยู่ในแสงผสมจากแหล่งกำเนิดแสงหลายชนิด เพราะจะทำให้สีของภาพไม่เที่ยงตรงได้เช่นกัน 3. เคลวิน ใช้ตัวย่อ K ระบบนี้เราจะได้เลือกค่าอุณหภูมิสีด้วยตัวเองโดยมีหน่วยเป็นเคลวินที่สามารถปรับค่าได้ตั้งแต่ 2,500 ถึง 10,000 เคลวิน โดยมีค่ากลางอยู่ที่ 5,500 เคลวิน หากปรับตัวเลขต่ำลงมาภาพก็จะอมฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ หากปรับตัวเลขสูงขึ้นภาพก็จะอมเหลืองมากขึ้นเรื่อยๆ และต้องเข้าใจด้วยว่าค่าองศาเคลวินของแสงจริงกับค่าองศาเคลวินในกล้องจะสวนทางกัน ด้วยหลักการให้ค่าองศาเคลวินของทั้งสองหักล้างกันจนได้แสงสีขาวจริง เป็นระบบที่มืออาชีพใช้กันมากทั้งการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ เพราะปรับได้ละเอียด สมัยก่อนจะปรับได้ทีละหลักร้อย ปัจจุบันสามารถปรับได้ในระดับหลักสิบจึงทำให้การกำหนดค่าได้ละเอียดและเที่ยงตรงแบบสุดๆ ได้สีที่แม่นยำตามที่ต้องการ และหากไม่เปลี่ยนสภาพแสงภาพที่บันทึกมาจะมีสีเหมือนกันทั้งหมด สะดวกต่อการจัดการไฟล์ภาพเป็นอย่างมาก สำหรับมือใหม่ที่ใช้กล้องแบบ DSLR ขอแนะนำให้เปิด Live View เพื่อดูสีจากหน้าจอในการเลือกค่าตัวเลขที่ให้สีออกมาตรงตามต้องการในส่วนของคนที่ใช้กล้อง Mirrorless แนะนำให้ปรับแล้วดูผลจากช่องมองภาพ EVF เพื่อไม่ให้แสงรอบข้างรบกวนการมอง จะได้สีที่เที่ยงตรงกว่า ที่จริงแล้วในปัจจุบันการใช้งาน White Balance แบบเคลวินสำหรับกล้องที่เปลี่ยนมาเป็น Mirrorless กันทั้งวงการ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่มือใหม่กลัวกันเลยเพราะการเริ่มต้นใช้งานไม่จำเป็นต้องรู้ว่าแสงแบบใดมีอุณหภูมิสีเท่าใดอีกแล้ว เมื่อเทียบกับกล้องในยุคก่อนหน้า เราก็เพียงแค่ดูสีจากหน้าจอให้ได้สีอย่างที่ต้องการก็พอแล้ว แค่ในช่วงแรกเราอาจจะปรับตั้งได้ช้ากว่าคนที่ปรับตั้งจนชินแล้วเท่านั้นเอง ข้อดีของระบบเคลวิน ละเอียดแม่นยำเลือกโทนสีภาพได้ดังใจ ข้อด้อยของระบบเคลวิน มีค่าตัวเลขที่เยอะเต็มไปหมด จึงทำให้ช่วงแรกจะงงในการปรับตั้งค่า และปรับตั้งได้ช้าและเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องตาบอดสี 4. Custom White Balance หรือ Manual White Balance กล้องบางค่ายก็ใช้คำว่า White Balance Preset คือระบบเทียบปรับสมดุลสีขาวด้วยตนเอง เป็นระบบที่เราจะต้องทำการ calibrate สมดุลสีขาวด้วยตัวเอง เป็นระบบที่ให้ความเที่ยงตรงสูงสุด และเหมาะกับงานที่จริงจังเน้นความถูกต้องของสีเป็นอย่างมาก อย่างเช่นการถ่ายภาพเพื่อการโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นภาพสินค้า หรือภาพบุคคล และระบบนี้จะเป็นระบบในการ White Balance ที่ดีที่สุดสำหรับการถ่ายภาพด้วยไฟ LED อีกด้วย โดยเราจะต้องปรับระบบ White Balance ไปที่ไอคอนของระบบนี้โดยมากจะใช้สัญลักษณ์นี้หรือไม่ก็ใช้คำว่า Pre ตัวใหญ่ จากนั้นนำกระดาษขาวไปวางด้านหน้ากล้องให้เต็มเฟรม ภายใต้แสงและตำแหน่งที่ใช้ถ่ายจริงตั้งค่าโฟกัสเป็น manual แต่ไม่จำเป็นต้องโฟกัส ตั้งค่าแสงตามที่จะถ่ายจริงก่อน จากนั้นกดปุ่มลั่นชัตเตอร์ หรือบางค่ายให้กดปุ่มเซตเพื่อให้ระบบ calibrate white balance กระดาษสีขาวให้ออกมาเป็นสีขาวจริงหากกล้องแจ้งว่าแสงสว่างไปหรือมืดไปถือว่ายังทำการ calibrate ไม่สำเร็จให้ปรับค่าแสง แล้วทำแบบเดิมจนกว่ากล้องจะยืนยันการ calibrate เสร็จสิ้น จากนั้นเราก็สามารถใช้ค่า white balance นั้นถ่ายภาพได้เลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนชนิดของแหล่งกำเนิดแสงเมื่อไหร่ เราจะต้อง calibrate white balance ใหม่ทุกครั้ง ข้อดีของ Custom White Balance คือเที่ยงตรงแม่นยำที่สุดข้อด้อยของ Custom White Balance คือหากมีการเปลี่ยนชนิดของแหล่งกำเนิดแสง หรือมีการผสมชนิดของแหล่งกำเนิดแสง จะต้องทำการ calibrate ใหม่ทุกครั้ง ดังนั้นจะต้องวางแผนการทำงานในขั้นตอนการเปลี่ยนชนิดของแหล่งกำเนิดแสงในงานเดียวกันให้ดี จะได้ไม่ต้อง calibrate white balance กลับไปกลับมาเพราะจะทำให้เสียเวลาเป็นอย่างมากนั่นเองต่อมาคือตัวช่วยที่สำคัญอีกตัวที่จะทำให้เราได้สีของแสงในภาพที่เที่ยงตรงยิ่งขึ้น นั่นคือการ shift white balance คงต้องมีคำถามกันแน่ว่าทำไมเราต้อง shift สีใน white balance อีกล่ะ คำตอบคือเพราะสภาพแสงจริงในสถานการณ์จริงขณะนั้นไม่มีค่า white balance ใดๆที่ให้อุณหภูมิสีของแสงในภาพที่ถูกต้องเลยยังมีการติดโทนสีในภาพอยู่อีกเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นโทนฟ้า เหลือง เขียว หรือม่วง การ shift white balance หรือ fine-tune white balance ก็คือการปรับอุณหภูมิสีของแสงอย่างละเอียดเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าจะปรับค่ากันแบบแม่นๆ เราอาจจะต้องมีความรู้เรื่องสีคู่ตรงข้ามกันสักเล็กน้อย แต่จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรเลย เพราะเมื่อเราจะทำการ shift white balance เราเข้ามาที่หน้าจอกล้องก็จะโชว์ตารางสีคู่ตรงข้ามอยู่แล้ว เราจะอาศัยหลักการของสีคู่ตรงข้ามในการปรับตั้ง ถ้าภาพนั้นติดเหลืองเราก็ค่อยๆเลื่อนจุดให้ไปทางโทนน้ำเงินภาพที่ได้ก็จะไม่อมเหลือง หากภาพติดโทนม่วงเราก็ค่อยๆเลื่อนจุดไปทางโทนเขียว ภาพที่ได้ก็จะไม่อมม่วงนั่นเอง และนอกจากการ shift white balance จะทำเพื่อแก้ความผิดเพี้ยนของสมดุลสีแล้ว เรายังสามารถใช้วิธีนี้ในการสร้างสรรค์สีของภาพที่แปลกตาได้อีกด้วย อย่างเช่นถ้าเราถ่ายภาพพระอาทิตย์ตก ท้องฟ้าจริงเป็นสีเหลืองส้ม แต่เราอยากให้ภาพเป็นโทนส้มแดงม่วงน้ำเงินแนว twilight เราก็ shift white balance ไปในทางม่วงน้ำเงินก็จะได้ภาพอย่างที่เราต้องการได้ไม่ยากตั้งแต่กระบวนการถ่าย เพราะความสนุกของการถ่ายภาพนั้นคือตอนที่กำลังถ่ายภาพ ไม่ใช่การนั่งแต่งรูปอยู่หน้าจอคอม การ shift white balance นั้นทำอะไรได้มากกว่าที่คิดและด้วยกล้อง mirrorless ในปัจจุบันเป็นกล้องที่ใช้งานและปรับตั้งค่าต่างๆได้ง่าย เพราะกล้องโชว์ทุกสิ่งให้เห็นที่หน้าจอ เราเพียงแค่ต้องฝึกใช้งานฟังก์ชันเหล่านี้ให้ชิน เมื่อตั้งค่ากล้องจนชำนาญแล้วเราก็จะถ่ายภาพได้สวยไปพร้อมๆกับมีความรู้สึกว่าการถ่ายภาพนั้นง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่กับคลิปพื้นฐานการถ่ายภาพ ในตอนต่อไปเรื่องการเลือกใช้โหมดการถ่ายภาพ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อๆไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา